เลข2ที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะ เลข2นี่เป็นตัวแทนของเงินสดเป็นตัวแทนของ ความ เขาเรียกนะความอ่อนโยนความเอื้ออาทร ทีนี้ถ้าเกิดมีเลข20หรือ02นะ อยู่ในบ้าน อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ อยู่ใน เขาเรียกนะรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์กันแล้วแต่ มันจะทำให้ความ ห่วงหาอาทรของเราเนี่ย มันกลายเป็นความอึดอัด มันมีมากเกินไป แล้วไงต่อมันเลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ได้20และ02เนี่ยติดกังวลติดขี้หึงมากเกินไป ก็ต้องระวังบางทีเราว่าเราทำดีแล้วทำไมทำดีไม่ได้ดีเป็นห่วงเขาแล้ว ทำไมเขาไม่ รักเราตอบนะปัญหาเลข20และ02อีกมุมหนึ่ง20และ02ที่น่าเป็นห่วงคือเป็นเลขที่ทำให้มีรอยรั่วทางด้านการเงินเงินจะติด เวลาใช้แล้วเงินจะขาดมือ เงินขาดมือ ดังนั้น บางคนนะ อ๋อมีเงินเยอะอยู่แต่ทำไมรู้สึกเงินล่อยหลอลงพอหันมาดูเงินในบัญชีอีกทีเงินเก็บอีกทีอ้าวทำไม หายไปเยอะเลยไม่รู้ตัวเพราะว่ามันมีรอยรั่วเล็กๆค่อยๆ ที่จะรั่วออกไปจนเราไม่รู้ตัว ต่อมา21หรือ12อันนี้เป็นเลขที่อารมณ์ปรวนแปร ใช้แล้วจะรู้สึกว่าเป็นคนที่อารมณ์ไม่นิ่ง ทำงานใหญ่ไม่ได้ เวลาทำอะไรใช้ชีวิตก็จะ เหมือนกับ เดี๋ยวก็อารมณ์ดีเกินเหตุ เหมือนไบโพล่า <laughs> เดี๋ยวก็ซึมเศร้าเดี๋ยวก็โกรธมากเดี๋ยวก็ยิ้มหัวเราะร่าเริงเนี่ยมันเป็นเลขที่ ไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตแต่ถ้าเราเป็น ศิลปินทำงานอิสระเราอยากจะปล่อยอารมณ์แล้วแต่อารมณ์เราไปเรื่อยๆไม่มีผลกับงานทำได้แต่ส่วนมากเลยคนทั่วไปอ่ะต้องการสมาธิที่นิ่งต้องการความมีเสถียรภาพทางด้านอารมณ์ใช่ไหม ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เงี้ยเราอยู่กับใครอ่ะ คนรักเราอ่ะแล้วก็อยากให้เขามีอารมณ์ที่มัน พอจะคาดเดาได้ ใช่ไหมไม่ใช่เหมือนกับว่า สูงหรือ เขาเรียกนะซึมเกินไปหรือว่า อารมณ์ รุนแรงเกินไปจนเรารู้สึกตื่นเต้นเกินไปที่อยู่ใกล้เขาดังนั้น12และ21มีปัญหาเรื่องของ ความไม่นิ่งของอารมณ์22 22นี่นะ มันเป็นเลขที่มีด้านดีแล้วก็ด้านที่ต้องระวัง ถ้าสมมติเราทำอาชีพ บัญชี พยาบาลหมอ คนตรวจอักษร คนที่ต้องการความละเอียดละออ แบบนี้อาจารย์จะสนับสนุนใช้เลข22เพราะว่าเลข22อ่ะ ทำอาหารก็ได้นะคือเป็นเลขที่ละเอียดละเมียดละไมค่อยๆทำอะไรแบบ มีการจดจ่อมีสมาธิค่อยๆทีละนิดทีละนิดมีความละเอียดอ่อนถ้าเกิดคุณหมอละเอียดอ่อนค่อยๆรักษาเราชอบใช่ไหม ถ้า ถ้าคนทำอาหารค่อยๆปรุงรสให้อร่อยเราชอบใช่ไหม ถ้าคนทำบัญชีทำตัวเลขไม่ผิดพลาดเลยเกิดความชัดเจนประกอบการตัดสินใจทางธุรกิจถูกต้องเราชอบใช่ไหม แต่ในมุมที่ต้องระวังของ22คือ เวลาที่เราใช้เราอาจจะมีความรู้สึกอ่อนไหวง่าย เจออะไรก็รู้สึกโอ้โหน้ำตาไหลง่าย ถ้าเราเป็นดารานักร้องอาจจะดีนะ มันทำให้เราเหมือนกับเข้าถึงบทบาทได้ง่ายถ้าเราใช้เลข22ใช่ไหมคล้ายกับว่ามีความละเอียดอ่อนในอารมณ์มากกว่าคนปกติ ก็เอาทักษะหรือว่าเอาอิทธิพลของความที่มีความ เข้าถึง หรือว่าอ่อนไหวของอารมณ์เอาไปใช้เป็นการเป็นงานได้มันขึ้นอยู่กับ บทบาทและสภาวะจริงๆนะ22อาจจะไม่เหมาะกับ คนที่ทำงานแบบ เป็นคนที่ต้องจับอาวุธเนี่ย เด็ดขาดนะลบราค่าฟันเนี่ยอาจจะไม่เหมาะแต่อาจจะเหมาะกับ คนที่ต้องทำงานละเอียดอ่อนค่อยๆคิดค่อยๆรู้สึกค่อยๆทำเห็นไหมมันไม่ใช่ว่าดีไม่ดีแต่ว่ามันมีอิทธิพลของการใช้ที่เหมาะกับแต่ละอาชีพนั้นดวงเราเกิดวันไหนล่ะแล้วอาชีพเราคืออะไรเราจำเป็นต้องใช้เลขอะไรอาจารย์จะเป็นคนที่ออกแบบนะเลขให้เราเอง อ่ะ23โอ้23นี่ <laughs> เป็นเลขที่เร้าใจ อันดับแรกมันค่อนข้างดีแหละ23เนี่ยมีเสน่ห์แบบเร้าใจไม่ใช่มีเสน่ห์แบบซึมลึกนะมีเสน่ห์แบบซึมลึกเป็นยังไงเวลาเห็นเรารู้สึกว่า ค่อยๆชอบทีละนิด แต่ถ้า23เนี่ยเราใช้23หรือ32ในเบอร์โทรศัพท์นะ มันเขาเรียกว่าสมมติเป็นผู้หญิงเขาเรียกสวยแบบตะโกนเลยเคยเห็นเรารู้สึก ตื่นตาตื่นใจโอ้ คนที่ใช้เลข23หรือ32ในเบอร์โทรศัพท์นะ ในเลขห้องพักเลขบ้านในรถก็แล้วแต่ จะมีคนหลงรักอย่างรวดเร็ว หลงรักอย่างรวดเร็ว อ้าวแล้วรักนานหรือเปล่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับการประคับประคองนะว่าประคับประคองกันได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าใช้ เรื่องของ ความตื่นเต้นฉับฉวยดี ถ้าการรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวเดี๋ยวค่อยมีเลขแต่งงานเพิ่มเข้าไป ก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวอาจารย์จะดูแลจัดแจงให้ว่าเราอยู่ในช่วงชีวิตใดเราต้องการใช้เลขไปเพื่ออะไรอย่างสมมติตอนนี้เราทำงานสมมติเราทำงานกลางคืนเราต้องการมี เสน่ห์แบบ อย่างรวดเร็วคนเห็นเราต้องรู้สึกว่าตื่นเต้นไปกับเราเราก็อาจจำเป็นต้องใช้เลข23แต่พอวันหนึ่งเราคิดว่าเราจะ มีครอบครัวเราจะไม่ใช้เบอร์สำหรับอาชีพกลางคืนแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเลขอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต่อมา24หรือ42 24หรือ42นี่เป็นเลขสาริกาลิ้นทองคำ พูดแล้วได้เงินได้ทอง พูดแล้วได้เงินได้ทอง ดังนั้นถ้าเป็นอาจารย์นะ24และ42นะ มันก็เหมาะสมนะสำหรับคนที่จะ ต้องพูดต้องคุยต้องเจรจาไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างเดียวนะ24หรือ42ในเบอร์โทรศัพท์นี่ ก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเป็นครูบาอาจารย์ต้องพูด เป็นวิทยากรเป็นนักร้องเป็นพิธีกรเป็นคนที่จะต้อง เป็นนักขายได้หมดแหละเป็นคนที่ต้องพูดกับคนแล้วจะอาศัยความสำเร็จจากการเจรจาเป็นหลัก นะพอเราพอจะรู้ใช่ไหมว่าอ๋อ คนที่ใช้เลข24หรือ42เนี่ยมัน เป็นประเภทนี้ที่เหมาะสมต่อมา25หรือ52เสน่ห์แรงมากแต่เป็นเสน่ห์แบบ ต้องระวังเรื่องหนึ่งคือ พอเสน่ห์แรงคนเข้ามาแล้วเนี่ย ไม่รู้เป็นยังไงชอบชักนำคนที่ จริงใจบ้างไม่จริงใจบ้างเข้ามาแต่มันก็เหมาะสำหรับถ้าเราจะทำงานแบบ <laughs> อาชีพที่มันต้องใช้เสน่ห์มากๆแล้วก็ไม่ได้หวังผลความสัมพันธ์ระยะยาวอ๋อไม่เหมือนกันนะพวกเรา ลองคิดดูนะ คนบางคนหลายๆคนน่ะเขาต้องการมีเสน่ห์ นะโดยเฉพาะกับคนที่มี power คนที่มีอายุมากกว่าชอบเปย์สายเปย์แต่เขาไม่ได้ต้องการมีความรัก คือต้องการใช้เสน่ห์นั้นน่ะเพื่อให้ได้เงินได้ทองได้ความสำเร็จทางด้านการงาน แต่ไม่ได้มีความต้องการมีความสัมพันธ์ระยะยาวจะแต่งงานด้วยเลยไม่ใช่อย่างนั้นไง เลข25หรือ52เนี่ยเป็นเลขที่ส่งผลแบบนั้น ส่งผลแบบนั้นพวกสายเปย์พวกคนที่หลงเสน่ห์เข้ามาจ่าย เสร็จแล้วก็จากไปนะนะเห็นไหมมันไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีพวกเรา คือบางทีอาจารย์เข้าใจไปอ่านไปฟังอะไรมาอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีมันมีแง่มุมของการใช้ ถ้ารู้จักใช้มันเหมาะกับคนบางคนบางบริบทบางประเภทในบางสภาวะ อ้าวต่อมา26หรือ62อันนี้ใครใช้ก็ดีเพราะว่ามันเป็นเลขที่เก็บเงินเก็บทองได้หาเงินเก่ง พ่อค้าแม่ขายควรใช้คนทั่วไปอยากมีเงินยิ่งแก่ยิ่งรวยก็ต้องใช้27และ72เป็นเลขเสียมักคนที่ใช้มักจะถูกข่มขืนใจขัดขืนใจฝืนใจเสียเปรียบห้ามใช้นะ2772เป็นเลขที่ใช้แล้วมักจะเสียเปรียบคนน้ำท่วมปากพูดก็ไม่ได้ นะหนักกว่านั้นก็คือถูกบังคับข่มขืนทั้งกายทั้งใจ เป็นเลขที่ ใช้แล้วมีแต่ความติดลบของชีวิตถ้าใครที่ให้อาจารย์หาเบอร์ให้รับรองไม่มี27หรือ72 28หรือ82เลขนี้ต้องพิจารณาการใช้28หรือ82นั้นนะเป็นเลขที่ถ้าได้เงินก็ได้มากถ้าเสียเงินก็เสียมากอ้าวแล้วมันจะได้หรือเสียแล้วอาจารย์มันขึ้นอยู่กับว่าอาชีพเราอ่ะเป็นอาชีพอะไรหนึ่ง เราจะต้องใช้สำหรับอาชีพที่การบริหารเงินหลายๆล้านขึ้นไปแล้วก็ต้องมีเลขอื่นมาประกบด้วยไม่ใช่เลข28ล้วนๆ28ล้วนๆแล้วก็มีเลขอื่นที่ประกบไม่ดีนี่เป็นหนี้ เพราะด้านเสียคือเป็นเลขหนี้สิน ถ้าใช้ไม่ถูกบริบทไม่มีเลขประกบ28หรือ82ที่ดีนะ แล้ว ถ้า ธุรกิจเราไม่ใช่ธุรกิจใหญ่นะ เรามีโอกาสเสียมากกว่าได้ หนักกว่านั้น28หรือ82ทำให้เราอ่ะ เป็นบุคคลเป็นมือที่3ของคนอื่นโดยไม่รู้ตัวจู่ๆเรานึกว่าเราเป็นคนรักกลายเป็นเราเป็นชู้เฉยเลย เป็นเลขถ้าพูดแบบบ้านๆเป็นเลขเมียน้อยผัวน้อยในบางครั้งถ้าหากใช้ไม่เป็นนะในวงเล็บนะถ้าใช้ไม่เป็นนะ ดังนั้นต้องมีการผูกเลขที่ดีต่อมา29หรือ92เป็นเลขที่ทำให้คนอ่อนหวานอ่อนโยน